สวัสดีครับ กลับมาพบกับน้าแอ๊ดในเกมอสุราออนไลน์กันอีกครั้งแล้วนะครับ คลิปนี้นะครับจะเป็น playlist รวมบอสนะครับตัวที่ 5 นะครับของน้าก็คือ ราชามังกรน้ำแข็งผู้ดุร้ายเกลเซอร์นะครับ ข้อมูลพื้นฐานนะครับของราชามังกรน้ำแข็งนะครับเกลเซอร์ก็คือ แน่นอนนะครับว่าเลเวลของบอสเนี่ยจะต้องเป็น 999 นะครับ HP นะครับเลือดของเขาจะอยู่ที่ 2 ล้าน Attack นะครับ การโจมตีกายภาพจะอยู่ที่ 2,500 ถึง 3,500 Magic Attack นะครับ จะอยู่ที่ 3,000 ถึง 4,500 นะครับ Hit ค่าแม่นยำนะครับของราชามังกรจะอยู่ที่ 700 ฟรีค่าหลบหลีกนะครับจะอยู่ที่ 280 นะครับ ข้อมูลต่อมานะครับก็คือไอเทมที่ drop จากบอสราชามังกรน้ำแข็งผู้ดุร้ายเกเซอร์นะครับ ชิ้นแรกนะครับก็คือเกเซอร์บูทนะครับจะเป็นรองเท้านะครับเลเวล 90 นะครับ อาชีพที่ใช้ได้ก็คือ Fighter Centurion แล้วก็นักรบคลาสนะครับนะชิ้นต่อมานะครับจะเป็นคาถาไร้ลักษณ์นะครับเลเวลที่ใช้ได้ก็คือเลเวล 90 นะครับ อาชีพที่ใช้ได้ก็จะมี caster นะครับ wizard warlock ผู้ฝึกตนผู้ใช้มนตรา นักพยากรณ์และผู้สื่อวิญญาณนะครับคาถาไร้ลักษณ์นะครับ จะเพิ่มในเรื่องของรายการค่าพลังเนี่ยก็จะเพิ่มในเรื่องของเกราะเวท 15 หน่วย เพิ่มหลบหลีกไร้ลักษณ์ 25 หน่วย แล้วก็เพิ่มหลบหลีกเวท 25 หน่วยนะครับ ชิ้นต่อมานะครับก็คือหน้าไม้แห่งความเงียบเลเวลที่ใช้ได้จะอยู่ที่เลเวล 85 อาชีพที่ใช้ได้จะมี Ranger แล้วก็ Treasure Hunter นะครับ คุณสมบัตินะครับ ความสามารถของหน้าไม้แห่งความเงียบนะครับ ก็คือเมื่อโจมตีกายภาพโดนนะครับ โอกาสแสดงความสามารถเนี่ย 7%ที่เป้าหมายจะได้รับ buff ใบ้ 6 วินาทีนะครับ map นะครับที่ราชามังกรน้ำแข็งผู้ดุร้ายเกลเซอร์เกิดนะครับ จะอยู่ที่หุบเขาวินโดเนียส่วนที่ 3 นะครับ คราวนี้นะครับวิธีการไปเนี่ยเริ่มต้นนะครับให้ผู้เล่นเนี่ยอยู่ที่เมืองหิมะวินโดเนียนะครับ เมื่ออยู่ที่เมืองหิมะวินโดเนียแล้วเนี่ยให้ผู้เล่นเดินมาทางวาร์ปนะครับที่อยู่ทางด้านซ้ายล่างนะ แล้วก็เข้าวาร์ปนี้ไปเลยนะครับ เมื่อเข้ามาในวาร์ปแล้วนะ เราจะอยู่ที่แผนที่หุบเขาวินโดเนียส่วนที่ 1 นะครับ มันจะมีวาร์ปอยู่ทางซ้ายนะครับ ก็ให้เดินเข้าวาร์ปทางซ้ายได้เลยนะครับพอเข้ามาในวาร์ปเราจะอยู่ที่แผนที่หุบเขาวินโดเนียส่วนที่ 2 นะครับ สังเกตก็จะมีแผนที่เนี่ยจะมีวาร์ปที่อยู่ทางด้านซ้ายบนนะครับ ก็ให้เดินไปที่วาร์ปนั้นนะครับ เมื่อเข้าวาร์ปมาแล้วนะครับ ตอนนี้เราจะอยู่ที่แผนที่หุบเขาวินโดเนียส่วนที่ 3 แล้วนะครับ ซึ่งเป็นแผนที่ที่บอสเกิดนะครับ คราวนี้เราก็ต้องมาเดินหานะครับว่าบอสเนี่ยจะเกิดหรือเปล่านะครับ โอกาสที่เกิดแล้วก็ตายนะครับ หรือว่ามีผู้เล่นมากำจัดนะครับ ค่อนข้างที่จะสูงนะครับ เพราะว่า map นี้นะครับจะเป็น map ที่ทางผ่านนะครับ เพื่อที่จะเข้า map ป้อมปราการไร้ตะวันนะครับ ซึ่งเป็นแผนที่ที่มาเก็บดวงจิตหรือว่าดวงวิญญาณนั่นเองนะครับ ตอนนี้นะก็มาเจอราชามังกรน้ำแข็งแล้วนะครับ ก็จัดการโจมตีเลยนะครับ ก็ราชามังกรน้ำแข็งนะครับ ก็จะมี skill ที่เกี่ยวกับน้ำแข็งนะครับ ก็จะมีคลื่นไอเย็นนะครับ นะอย่างเมื่อกี้ที่ปล่อยไปนะครับ ยุคน้ำแข็งนะครับนะ ยุคน้ำแข็งเนี่ยจะทำให้เราติดสถานะน้ำแข็งจับนะครับนะแล้วก็ไม่สามารถที่จะโจมตีได้นะครับ ตรงนี้นะถ้าเกิดใครหลีกได้นะครับ ก็ควรจะหลีกนะ ให้ออกมาหนีจากยุคน้ำแข็งนะครับ เพราะว่ามันจะทำให้เราติดสถานะน้ำแข็งจับนะครับโจมตีต่อให้ต้องหนีออกมา โอ้ยหนีไม่พ้นนะครับ โอเค เรียบร้อย โอเคนะครับ ก็กำจัดบอส ราชามังกรน้ำแข็งผู้ดุร้ายนะครับ เกลเซอร์นะครับ ก็ไม่ได้ตกอะไรนะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์นะครับ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งนะครับ เพื่อจะได้มาเพิ่มพลังใจในการทำคลิปของน้าต่อๆไปให้ด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมชมคลิปหน้าของน้าด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย